สวัสดีครับ นี่พามาชมเตาย่างนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีถังแก๊สปิคนิคนะครับ ถังขนาดเล็ก 4 กิโลกรัมนะครับ ถ้าสนใจใช้เตาย่างไร้ควันแบบแก๊สนะครับ ตัวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือความยาว 70 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับของไทยฟลาเวอร์นะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อนะครับ และบอกคนขายได้เลยนะครับ ว่าท่านต้องการต่อกับแก๊สปิคนิคนะครับ ก็คือผมจะจัดชุดนี้ไปให้นะครับ ก็คือจะมี หัวปรับแรงดันนะครับ แบบถังปิคนิคนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวตัวนี้ใช้ต่อกับถังแก๊สขนาด 4 กิโลกรัมนะครับ เป็นข้องอแล้วก็หัวปรับแรงดันต่ำในตัวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พกพาสะดวกนะครับสำหรับท่านที่ใช้ถังแก๊ส 4 กิโลกรัมนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ หัวปรับใหม่นะครับ เตาก็ใหม่นะครับ นี่นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ก็สั่งซื้อสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อันนี้เป็นของคุณสุนิสานะครับ เตรียมตัวส่งให้ที่เขตหนองจอกนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ท่านรอรับสินค้าได้เลยนะครับ จะส่งภายในวันนี้นะครับผม ท่านที่สนใจสินค้านะครับ สั่งซื้อและสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 099 นะครับ 286 3083 นะครับ 099 286 3083 นะครับ สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ก็ได้อุปกรณ์ครบเซตแบบนี้ไปเลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ